ดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับเดือนสกาวและก็เดือนคนเดิมนะคะ วันนี้เดือนสกาวก็จะไปตามปู่ 72 นะคะ เพิ่นเข้าเลขเพิ่นเข้ามาตลอดนะคะ ทั้งเลขตารางทั้งเลขหยัง เพิ่นคิดค้นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชม กะให้เอฟซีร่ำรวยถูกหวยไปกับปู่ 72 เนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยใส่ปีใหม่กับปู่ 72 นะคะ 83 เพิ่นก็ถูกทั้งหมู่บ้าน ถูกคักถูกแน่ เพิ่นปล่อยตัวเดียวนะครับ ที่เด็ดอีหลีย่านเพิ่นนี่คือแบบมีปู่ 72 แหละเด็ดกว่าหมู่ในย่านนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ให้ไปออกมาหยังเพิ่นก็ปล่อยไป 83 ตัวเดียวเนาะ ถืกกัน แต่ว่าอยู่นี่บ่ได้อั้นเนาะค่ะเนาะ 83 มันก็หาซื้อได้กันถูกแทบทุกคนเลยนะคะ ผู้ใดสนใจครีมตอนนี้เรามีโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,200 บาท กระจับเงินกระจับทองคู่ละ 899 บาท แล้วก็สบู่เจ๊แดง ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะคะ ในช่วงโปรปีใหม่นะคะ ใครสนใจแอดไลน์เบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะ 0969499962 เดือนสกาวก็ขึ้นจอให้แล้ว เอาเป็นว่าไปฟังเลขปู่ 72 ด้วยกันนะคะเนาะ ถึงบ่มีเลขขายแล้วเด้ เพิ่นว่านะคะ ฟ้าวไปหาซื้อก่อนที่จะเด็ดจะดังจะอั้น มั่นใจมาล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน คือเก่านะคะ เลขสูตรคำนวณเพิ่นยังบ่ผิดบ่พลาดนะคะ ตามเดือนสกาวไปเลยค่ะ มาตามปู่ 72 เนาะค่ะเนาะ ปู่ 72 นะคะ เอาปู่ ของขวัญปีใหม่ มาตามปู่ 72 เนาะค่ะเนาะ
ทั้งวันนี้ก็สินั่นอยู่ดอก
วันนี้ก็
แม่น
แต่จำได้ว่าปู่เอาเลขท้ายสองตัวให้ต่องวดไปเลยหั่นนะ ปู่จำได้ว่าสูตรใหม่ที่ปู่มาน่ะ จับคันม่านมาน่ะแหม
ละ
บ่ได้มาตามปู่เลย ติดงานหลาย วันนี้ก็ขนาดบ่ค่อยว่างเด้นะฮะ
มีสูตรให้เอฟซีมาน่ะ
ค่ะ
มันน่าสนน่ะ เพราะว่า 3 กับ 4 เห็นปะ
ค่ะ
อันแกะใหม่ๆ <laughs> ล่าสุดนี่
ค่ะ
คือแกะสูตรอัน ว่าเขาเจ้าเบิ่งมันเลขบ่ค่อยเข้าก็เลย แล้วกันเฮ็ดกี่เดาแท้ว่าก็เลย
<laughs>
เอาสูตรแบ่งปันเขาเจ้าอะนะ ให้เป็นแนวทาง มันสิเลขติดนะ
ค่ะ
เห็นว่ามาหันมา 3 กับ 4 งวดนี้มา 8 กับ 9 มีตัวหนึ่ง
8 กับ 9
แม่น สิจับนี่
ค่ะ
เดี๋ยวสิจับให้ นี่สูตรหนึ่งนะ สูตรให้พหัสมานะ
ค่ะ
นี่ มา 8 กับ 9
ค่ะ
แล้วก็งวดนี้มา 4 กับ 5 งวดนี้
งวดนี้
แม่น มีสามสูตรนี่ ที่แบ่งให้เอฟซีมานะ
อ๋อ มาอีกแล้ว
นี่ประกอบสูตรนี้ให้พหัสมานะ
ค่ะ
คือเอาแนวทางมันเดินดีแม่นหลักร้อย
ค่ะ
เอาเพิ่มแต้มหนึ่งนี่ มา เข้ามาตลอดเด้
ค่ะ
นี่ 7 บวก 1 นี่ 8 9 นี่มันเข้ามาเรื่อยๆ เลย เข้ามาตลอด มันหลุดอยู่ เห็นปะ
ค่ะ
นี่มาหันกัน 2
ค่ะ
บวก 1 เป็นได้ 3 กับ 4 เฮาก็ 3 กับ 4 ยังแล้ว
ค่ะ
คือ 3 กับ 4 มันซ้นกันหลายสูตร ก็เลยเด่น 3 นี่มาหัน เด่น 3 ตัวเดียวเลย มาหันน่ะ
เนาะ
นั่นละ 3 ตัวเดียว
มันเลยบ่ได้นำหมู่จ้อย
มาทั้งบนทั้งล่าง 3
ค่ะ
งวดนี้ก็นี่ ยัง 3 กับ 4 ก็เอาอยู่งวดนี้
3 กับ 4
แม่น นี่ ทางเดินมันหลุด
ค่ะ ค่ะ
คืออาจ แต่ว่าสายนี้มันมา 8 มาหั่น มันออกทั้งบนทั้งล่าง มา 3 ก็ออกทั้งบนทั้งล่างเด้ งวดนี้มา 3 อีก
สิบ่บนบ่ล่างอีกบ่ติ
แม่น ถ้าหลุดก็คือมา 4 นี่ ตาบัก 4 งามเด้ บัก 4 งวดนี้ บัก 4 แม่นบ่ มันมีส่วนอยู่
ค่ะ
แล้วสูตรนี้ มันมาซ้อนกันกับสูตรนี้เด้บาดนี้
โอ้ มาแฮงตัวนี้ซั่น
เออ บัก 4 นี่ อันนี้ 4 กับ 5 อันนี้
ค่ะ
3 กับ 4
ค่ะ
มาหันเฮาเอาสูตรนี้ กับสูตรนี้ประกบกัน เออ
โอ้โห
มันได้ 8 นี่เด้
ค่ะ
83 84
ค่ะ
เออ แล้วก็กับ 93 94 เลขสี่คู่
ค่ะ
อันนี้มันไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ ว่าซั่น พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
แล้วก็เลขตารางเฮาบาด มันก็มี 8 83 <laughs> แล้วก็เลขธูปอุปัชฌาย์ไปจุดไว้อยู่วัดอุปัชฌาย์นะ เห็นให้พระเบิ่งนั่น
ค่ะ
38 เต็มๆ เลย ไปปล่อยเขาเจ้าได้หลายเลย
ปาด
มันเข้ากัน ลูกธูปมันงามให้พระหัตถ์มาถ่ายไปนะ
ค่ะ
ธูปมานะ หลายช่องเขาเจ้ามากอะว่าโต
ค่ะ
บัดนี้ครับว่าเลยไปคุย
มันเริ่มเข้าแล้วเนาะปู่เนาะ เริ่มเข้า
มันไอ้ถ้าเลขหลุด ถ้าเลขหลุดงวดหนึงนี่ ย่านแต่มันบ่หลุด ถ้ามันหลุดมันสิเฮาแนมทางได้ เออ เพราะว่าเลขคำนวณมันบ่เลขแนวอื่น
ค่ะ
ถ้าบ่หลุดนี่ย่านอยู่
ค่ะ
หลุดแล้วเฮาสิมีอันทางนั้นของมันน่ะ นี่มันจุดธูปให้พระหัตถ์ไทย 38 แล้วพระหัตถ์ว่า
38 แล้ว
แล้วก็บ่กันก็ เออ อยู่นี่เขาจะบ่กันเด้ เขาเจ้าจะ 35
โอ้ย อยู่หุ่นเต็มเบิด
นั่นละ
35 ก็กัน แต่ว่า 83 ก็เต็มเบิด กันเบิด
แล้วเลขตารางเฮามันก็ เอามันลดมันสิ นี่เด้ ตาราง
ค่ะ
3 83 38
โอ้ยเนาะ
คือถามมันหลุดแล้วนี่ เออ
นี่ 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 งวดนี่นะ ที่มันนั่นเนาะ
อันนี้มันหลุดเนี่ย
แม่น แม่น แม่น
ตัวนี้บ่ยั่งมันบ่ถ้าทำหลุดแล้วนี่บ่ได้คิดยากเลย
ค่ะ
ถ้าหลุด <laughs> ย่านแต่บ่หลุด แต่เลขคำนวณนี่
โอ้
มันสิบ่บางงวดเลย ถ้าเลขเขาได้หลุดนี่
ค่ะ
ถ้าสองตัวมันหลุดเสียเด้นี่ นี่เห็นปะ แต่เขาออกมาสองตัวนี่
ค่ะ
เลขเด่นเขานี่ 3 กับ 2 เข้าตลอด 4 กับ
ค่ะ
3 มา 3
ค่ะ
1 กับ 0 มา 1
ค่ะ
2 กับ 1 มา 2 บ่หลุดสูตรนี่
ค่ะ
อันนี้ 8 กับ 7 มา 8
ค่ะ
วันนี้ 5 กับ 4 จับเลย
โอ้ จับเลย
คือเขาจับสองตัวนี่
ค่ะ
แล้วตามเด่นนั่น คือเด่น 4 อย่างนี้
เด่น
เพราะว่า 4 เออ สองสูตรเขามา มันมาซ้นกันนะ
ค่ะ
นี่ถ้าเอฟซีนี่ มาหัน เอาสูตรนี้จับใส่สูตรนี้นี่ แต่งวดนี้มันคิดว่ามันสิมา มันท่วมกันจับใส่กันบ่ได้ คิดว่า
โอ้ มันท่วมกัน
เห็นบ่ มันตรงกันเด้ เห็นบ่นี่ นี่
ค่ะ
4 กับมา 4
ค่ะ
ก็ได้แค่ 43 ตัวเดียว
ค่ะ
นั่นล่ะ ว่าสูตรนี้ งวดมาหันมันคนละสูตรก็มันนั่นบ่ตรงกันน่ะ 3 กับ
ค่ะ
4 8 กับ 9 เลยมาจับใส่กัน อันนี้มัน
โอ้
อันนี้มันตรงกัน เลยบ่จับใส่กัน
ค่ะ
เออ แบ่งให้เจ้าแล้ว เขาเจ้าอยากจับก็ช่างเขาเจ้า ตาบ่มัก
ค่ะ
เขาก็เลยเอาแต่ 4 ตัวเดียวนี่
ค่ะ
สองสูตรเขาเอามาตัวเดียว
คันจับใส่กันก็จะเป็น 43 กับ 53 อีกคือเก่าตัว
แม่น 54 แม่น
54 กับ 34
แม่น
53 345 เนาะปู่
แม่นนี่ มันมีแค่นี้ 3 4 5 นี่
ค่ะ
ถ้าเฮาว่าจังได๋มันก็บ่มานำกัน
บ่มานำกัน
แม่น
ห่วย
เฮาบ่จับใส่กัน
ค่ะ
เฮาบ่จับใส่สูตรนี้บัด
8 กับ 9
แม่น
โอ้
8 กับ 9 ความหมายมันบัด อันนี้สูตรอันที่ป้ายแดง มันบ่ทันหลายงวด
ค่ะ
สูตรซุมนั้นมันหลายงวดแล้วมัน
ค่ะ
10 กว่างวดแล้ว สูตรนี้จะจ้อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เออ
ค่ะ สูตรใหม่ ปรับเปลี่ยน แม่น สูตรใหม่ติปู่
แม่น คือทางเดินเฮาสิไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทางเดินนะ คือเฮาปัจจุบันเฮาบ่ได้เอาผ่านมา เฮาตัดออก ตัดออกไป
ค่ะ
คือเดินหน้าเรื่อยๆนะ ปู่ที่สองนี่ก็ปัจจุบันอย่างเดียว
บ่ได้ว่าฟังแนวทาง บ่ได้ว่าเบิ่งความมั่นใจของปู่ เลยบ่ได้นำหมู่จ้อย
เฮาบ่ โอ้ เฮาบ่ย้อนหลังนะ เฮามีแต่เดินหน้า เออ
แม่นได้ก็บ่มีขาย
ผู้ใด
งวดที่แล้วนี่
ผู้ใดไปสั่นไป <laughs> ลำไปหยังก็ซ่าง
ค่ะ
เฮาบอกเฮาเห็นเลยนะ
แม่นค่ะ แม่น
เลย คือนี่เห็นป่ะนี่ อันนี้ก็สูตรมันก็เอาหลัก 10 บวกหลักหน่วย
ค่ะ
บวกกันเลยนี่ 5 บวก 0 ได้ 5 กับ 6 เห็นป่ะ
ค่ะ
อันนี้ได้ 2 7 บวก 5 เป็น 12 นี่
ค่ะ
เออ เอาบนบวกกันนี่ คือเฮามาเรียนมันเข้าตัวหนึ่งตัวหนึ่งมาตลอดเห็นป่ะ
ค่ะ
ทางเดินมันดี เฮาตามทางเดินมัน
ค่ะ
มายืมโต๊ะหมู่
ก็เฮา เอาเลย นี่ละ
ค่ะ
ถ้าจับเฮาเอาใช้ตัวเดียวได้นี่
ค่ะ
บัก 4
ค่ะ
เอาใส่ 49
ตัวเดียวได้ป่ะ
แม่น
คิดว่าเด้
บ่ได้คิดว่าก็อีหลีแหละ <laughs> บ่คิดเลย
49 บ่คิดเลยดิ
แม่น ถามมานั่นไปได้ก็คือ ความเรียก พ.ศ. บ่
ค่ะ
พ.ศ. คือ 6 กับ 9 แล้วก็เลยอัน ประหัตการลูกก็ออกมันบ่
ค่ะ
เลยสงสัยว่ารถประหัตมันสิได้โชค
49 ติ
แม่น บ่ 49 มา 46 เท่านั้นนะ
ค่ะ
ถ้าเลขสี่อัน ถ้าผู้ไปซื้อไว้นั่น เอา 46 กับ 49 ถ้ามันอวยกันได้นะ
ถ้ามันกลับหัวติ
แม่น เพราะถึงเลข พ.ศ. เด้ ที่ว่าจังได๋ก็อั้นเด้
อั้นแน่นอน
แม่น อั้น
แม่น
46 กับ 49 อั้นแน่นอน
แม่น
ถ้าผู้ใดมี <laughs> เห็นลอตเตอรี่ฟ้าวเอาไว้เลย เลขตัวนี้
โอ้ หนูสิไปเอาไว้อยู่ดอก
นั่นล่ะ เพราะว่า
อาจสิถิ่มใส่เนาะ
แม่น นี่ตารางเฮาเห็นปะ
เน้นๆ
มา 49 เนี่ย มันมาตรงกันได้บัด
แม่นแม่นแม่น
นี่เฮาก็เลยจับตัวนี้นี่ 49 กับ 40
แม่นค่ะ แม่น
ถ้านั่นก็คือสองตัวนี่ 49 40
ค่ะ
แล้วก็เลขอันสูตรเดินดีตัวหนึ่งมันอยู่นี่มาเด่นบัก 6 ก็เด่นเด้ เลขบัก 6 อะ
แม่นบ่ปู่
เออ ก็เลยเอามาใส่ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ถ้าบ่เป็น 49 ก็สิเป็นอัน 46
อ๋อ
คือบัก 6 แกมพร้อม
ค่ะ
ทางเดินตัวหนึ่งมัน 901 นี่ ถ้าบักศูนย์นั่นมันนั่นหน้ามากกว่าบักหนึ่งอยู่
เพราะว่ามันมีศูนย์เนาะ งวดที่แล้วเนาะ มันอาจจะมาก็ได้เนาะ
หั่นละ แต่ทางเดินมันที่บักศูนย์นี่
ค่ะ
คือเขาเจ้าเลขดัง เขาเจ้าสิเน้นหนึ่งเดี๋ยวนี้
เน้นหนึ่งบ่
แม่น เลขเดี๋ยวนี้หนึ่งเข้ากันหลายเด้ เพราะว่ามันมีทางเดินของมัน ทางเดินหนึ่งก็มี หนึ่งกับศูนย์นี่ถ้าเฮาเบิ่งไปคือ
อ๋อ
910 นี่ สูตรของเฮานั่น บักหนึ่งมันอยู่ไกลเติบ <laughs> ถ้าบักศูนย์นี่แฮงกว่าหนึ่ง เฮาก็เลยเอาเก้ากับศูนย์มา
ค่ะ
สูตรของเฮานี่ นี่ทางเดินนี่
ค่ะ
มันบ่น่าหลุดนะ แต่แค่นี้ คือมันสิเก่งกว่าหนึ่ง บักศูนย์นี่
โอ้
คือเจ้าสมาเขาเจ้าสินั่นล่ะ คือบัก 40 นี่นะ
งามแม่นบ่
แม่น 40
ค่ะ
40 กับ 49 นี่เอานำไปโลด
ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะ
แม่น
04 40 กับ 90 09 เนาะ
แม่น น่าจะมานี่
จะไปหาไว้ดอก
แต่อันนี้
มันหลายโตไหมครับปู่
มันบ่หลาย เลขมันนี่บ่หลาย เพราะว่า
เลขมันตรงกันคักพร้อมเนาะ
แม่น เลขมาหลายสำนักก็มา
คล้ายตรงกันเลยนะ
เพราะเลขอันบัก 49 กับเลข พ.ศ. มันก็คือกัน บาดก็เลยสงสัยอยู่
ค่ะ
ถ้าเจ้าเรียน พ.ศ. ถ้ามันดัง 64 เนี่ย 64 46 ดังอยู่แล้ว
แม่น แม่น
เลข พ.ศ. พอ <laughs> มันเบิดแล้วเนี่ย ก็สิมา 94 49 เต็มๆ เลย
อวดหวย โอ้โห กลับหัวติ
แม่น
กลับหัว
ตาตัว คือตัวมันกับตัวนี้ล่ะ ดีกว่ามันสิไว้หนี พ.ศ.
94 ติ
แม่น นี่ล่ะตัวงามนี่ 94 49 นี่
แม่นแม่น
กับ 40 เอาสองคู่นี่
ลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ
แม่น เอาไว้สองคู่ เดี๋ยวก็เลขมัน แต่สูตรมันก็บักสี่กับมา สี่นี่ สี่กับสาม
ค่ะ
สูตรที่เดินดีนี่ สี่กับสาม อันนี้ก็สี่กับห้ามาชนกันบาด
ค่ะ
นี่แหละสูตรนี่ละแบ่งกันให้เขาเจ้าเอาไปประกอบกัน ค่ะ มัน 9 9 กับ 8 มาใส่กัน 3 กับ 4 ได้ 9 3 9 4 8 3 8 4 ต่อไปปล่อยนั่น ไทบ้านบ่ปล่อยเลย 93 94 เอาปล่อย 83 อย่างเดียว
ตัวเดียวเลยติ
83 แม่น เอาธูปเฮาล่ะ เอาธูปมาหั่นล่ะ เอาธูปให้นะ
ค่ะ ค่ะ คือมันเข้ากันเบิดติปู่
แม่น เออ คือว่า 35 ก็บ่เป็นบ่นั่นเด้ 35 น่ะ
ค่ะ
35 ว่าสิให้มันหนีเลขดัง
แต่มันยังแล่นเข้าเนาะ แล่นเข้า 35 อยู่เนาะ แบบ โอ้
เลขที่เอา
ดัง
เอามาไว้มาหั่นนะ
จนคืนนะ เจ้ามือจะมาคืน
คือนี่สิไว้หนีเด้มัน เพราะว่าได้ ค่ะ คือเขาจับสามตัวเดียวมาหั่นน่ะ ใช่ปะ หาใส่สาม สิไว้หนีออกจาก 35 คือตัวแท้มัน 35 เด้ ไปปล่อยไทบ้านว่า 35 เขาเจ้าให้เครื่องค่าบ่ตั้งนั้น ก็เลยมาหันหนีเป็น 34 43
ค่ะ
มันยังไปบ่ได้อยู่ ยังบ่รอดเขาเจ้า
โอ้ แม่นอยู่
คือเลขมีเท่านี้เด้ คือเขาได้ออกบักสามตัวเดียวมาน่ะ
ค่ะ
สามบนสามล่าง คือวงกลมแต่ที่แรกแล้วนี่ 83 38 เนี่ย
แม่นบ่ปู่ โอ้ บัดนี้มาเบิ่งความมั่นใจของปู่เลยเนาะ เสียดายอยู่
นี่สูตรเฮาเฮ็ดอันนั่นอันเดินมาบ่เข้า
ค่ะ
แต่เฮาบ่ได้เอาสูตรนี้
ค่ะ
ก็ทดลองเบิ่งหลายสูตรนะ ก็สูตรนั่นนี่ มันบ่เข้านี่ เห็นบ่เนี่ย
ค่ะ
คือตัวนั้นมันคือบัก
มาเข้าตารางคือเก่าเนาะ
แม่น ตารางนี่
ตาราง เอามันก็บ้านดีเรื่อยๆ เนาะปู่เนาะ
วันนี้ตารางทานอะไรนี่ 2 3 เฮาว่าสิ 2 3 4 มัน
ค่ะ
มันเป็นแต้มหนึ่งนี่ ถ้าว่านี่ ถ้ามันมาเดินทางเก่านี่คือ ถ้าเลขบนได้นี่ 902
902 ติปู่
แม่น
อ๋อ
นี่ มาจังซี่
ค่ะ
ตาตัวนี้เฮาเพิ่มแต้มเลย เพิ่มแต้ม
ค่ะ
คือหมวดนี่ก็อยู่หม่องเก่าอยู่ ตาตัวนี้เฮาพยายามหามันได้อีกตัวนึงมันสิได้บน
อ๋อ ค่ะ แม่น สามตัวบนเนาะปู่เนาะ
คือถ้าเอาหามาใส่นี่ย่านมันนั่นหนีเลขดังบ่ได้ ดังอีหลี คนคิดน่ะ
อ๋อ
ก็อวยไว้นี่ก็อวยหามัน 43 เลยนะ หนีออกจากเลขดัง
ค่ะ
หนีบ่รอดเลย มาตัวนี้ ตางวดนี้นี่ มันสีนั่นอยู่ มันบ่เข้าหมู่
แม่นเนาะปู่
ตาสูตรนี่คือสูตรตัวนี้ล่ะนี่ คือ 2 3 5 นี่ล่ะ หลักการของมันนี่
ค่ะ
นี่สูตรมันนี่ คือ 902 มางวดนี่
ค่ะ
คือตามสูตรนะ
ค่ะ
ตาสูตรนั้นทั้งเดือนตัวนี้ก็ตาไว้ 5 กับ 4 เฮายัง เฮาคือเด่น 4 ตัวเดียวแหละ
ค่ะ
เอา 49 40 นี่บ่ต้องเอาหลายเด้
49 กับ 40 ตัวเดียวเนาะคู่หนึ่งเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่น
บ่ต้องเอาหลายงวดนี่
คือนี่ คือนี่ล่ะ นี่ไว้ก่อน
90 กับ 40 เนาะปู่เนาะ
แม่น
94 กับ 04
แม่น แม่นเอา
เดี๋ยวจะแม่เอาให้
สองคู่นี่ล่ะ สองคู่ไปไว้ก่อน
ค่ะ
แม่น เพราะว่ามันจังได๋มันสิซื้อบ่ได้นี่ ลอตเตอรี่เนี่ย กันไว้ก่อน ค่ะ มาหันบอกเขาเจ้าเอา 38 กับ 27 เอาลอตเตอรี่ไว้หลายว่าซั่น เขาเจ้าว่าได้หลายคนอยู่
แม่นอยู่ แม่นอยู่ เอาเนาะปู่เนาะ เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะ
แม่น
เดี๋ยวใกล้ๆ มื้อจังสิมาลุบเอาคู่เนาะปู่เนาะ
แม่น แต่ว่าตอนนั้นไปหลายมันก็สิอันซื้อบ่ได้
ค่ะ ถ้าดีก็สิซื้อได้บ่บุนะฮะ
ฟ้าวไป
ตรงกันหลายสำนัก
แม่น ฟ้าวเอาเลยนี่ เพราะว่าทางมันเดินดี บัก 4 เฮานี่
ค่ะ
บัก 4 มันสูตรใหม่ๆ เลยนะ มันซ้นกันใหม่ๆ เลยนี่
ค่ะ
คือเฮาตามเส้นทาง ถ้ามันได้พลาดแล้วนี่ ถ้ามันได้เข้านี่
ไปแล้วอีกแน่นอน
อย่างที่ได้ก็สิหาหกงวดอยู่ดอก
ถูกอีกแน่นอน เดี๋ยวแม่เอาให้ค่ะ เอาสำหรับเลขปู่ 72 เพิ่นก็ให้ 94 กับ 04 เนาะปู่เนาะ เอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ซะก่อน สองคู่นี่
สองคู่นี่มันไว้
นะคะเนาะ
ถ้าผู้มักตัวใดก็จับเอาโลดงวดนี้ ในนี่ล่ะ
ค่ะ ในนี่ล่ะ เอา
อย่างนี้ตาราง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เดือนสกาวกับเดือนคนเดิมก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ